อึ้งทั้งรายการหนุ่มกรรชัย โชว์สร้อย 26 ล้านไฮโซเมนี่ตามกลับมาได้แล้ว อึ้งทั้งรายการหนุ่มกรรชัยโชว์สร้อย 26 ล้านของไฮโซเมย์ตามกลับมาได้แล้ว หลังจากออกโหนกระแสไปเมื่อวานสร้อยเส้นนี้กลับมาแล้วหนึ่งเส้น หลังจากดาราสาวดิวอริสราออกมาขอโทษและยอมรับผิด หลังนำทรัพย์สินมีค่าของไฮโซเมวาสนา ทั้งกระเป๋าหรูนาฬิกาหรูและสร้อยหรูมูลค่า 62 ล้าน ไปจำนำกับร้านค้ารวมถึงรัฐมนตรี โดยเปิดใจยอมรับสาเหตุมาจากใช้เงินเกินตัวและไม่ประมาณตัวเอง สำหรับความคืบหน้า 20 มีนาคม 68 ในรายการโหนกระแส ดำเนินรายการโดยหนุ่มกรรชัย เชิญซุงยูทูบเบอร์ดัง และเป็นเจ้าของหนี้ของดิวอริสราพร้อมคุณปอม มาพูดคุยในรายการ ซุงเปิดเผยว่าเพชรของพี่ดิวอริสราที่นำมาวางไว้ แล้วนำเงินสด 20 ล้านของตนและพี่แทมไป เมื่อนำไปตรวจสอบพบเป็นของปลอม เรื่องนี้ที่พี่แทมได้บอกพี่ดิวไปแล้วว่าของปลอมโดยที่พี่ดิวก็ขอโทษมาแค่นั้น จากนั้นหนุ่มกรรชัยเผยว่าผมขอให้คุณผู้ชมดูอะไรบางอย่าง อันนี้เซอร์ไพรส์จากผมนะครับ หลังจากออกรายการโหนกระแสไปเมื่อวานสร้อยเส้นนี้กลับมาแล้วหนึ่งเส้น ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับสร้อยคอเส้นนี้สร้อยโลตัสอาร์ตเดเวอร์ไวฟ์รุ่นแซมเบียนเอเมอรัลด์แอนด์ไดมอนด์เนคแครกมูลค่า 26,440,000 บาทของไฮโซเมวาสนา ขอบคุณทัตโตมีเดียค่ะ